ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยให้คุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ อยู่กับดิฉันค่ะธีรวดียิ่งมีนะคะ วันนี้รับหน้าที่คนเดียวเลยนะคะ พูดคุยในเรื่องของจิตวิทยาให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ พอดีลุงยุ้ยมีปัญหา เรื่องสุขภาพนิดหน่อยค่ะกำลังจะดูเขา กำลังดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็น่าจะแข็งแรงเดี๋ยวอีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์นะคะลุงยุ้ยจะกลับมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ เกี่ยวกับจิตวิทยาค่ะ เราต้องยอมรับค่ะว่าทุกวันนี้จิตวิทยาเป็นเรื่องที่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตของ เราทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทุกเรื่องกำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ทุกอย่างมันจะเป็นไปดั่งใจนะคะ หรือเป็นไปตามความคาดหวังนะคะ มันจะมีในมุมที่มันไม่ได้ดั่งใจ ในมุมที่มันมีปัญหา ประกอบกับปัญหาต่างๆนะคะ คุณผู้ฟังเวลาที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันไม่ได้จัดลำดับ ความสำคัญนะคะ ว่าอ๋อขอให้เรื่องนี้เข้ามาก่อน เดี๋ยวฉันแก้ก่อน แล้วก็เรื่องถัดไปค่อยตามมานะคะ คือบางทีทุกๆปัญหามันอาจจะอยู่ที่เรา แล้วก็เข้ามาในเวลาพร้อมๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังดิฉันจะมาพูดในเรื่องของจิตวิทยานะคะ เกี่ยวกับวิธีการรับมือกับความไม่ได้ดั่งใจนะคะ คือจริงๆเราต้องยอมรับนะคะว่า ทุกๆเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจตลอดนะคะ ด้วยความที่ บางครอบครัวมันมีพื้นฐานที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็อาจจะมีพี่น้องหลายคน อย่างที่มีพี่น้องหลายคนนะคะ ก็เวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนมเรื่องกินเรื่องใดๆที่เป็นเรื่องของ การแบ่งปันและเรื่องของความจัดสรรปันส่วนในครอบครัวเนี่ย บางครอบครัวเขาอาจจะมีการแบ่งเท่าๆกัน อันนี้ของพี่ อันนี้ของน้อง อันนี้จัดคิว อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นกฎระเบียบของแต่ละบ้าน แต่สำหรับลูกคนเดียวอย่างดิฉัน มาที่ลูกคนเดียวอย่างดิฉันแล้วกันนะคะ คือมันเหมือนว่า หรือบางคนก็แล้วแต่มันเป็นลูกคนเดียวความเป็นลูกคนเดียวมันจะได้ทุกอย่างอะค่ะ ได้ทุกอย่างตามที่ เราตั้งใจได้คนเดียวหมดไม่จำเป็นต้องรอแล้วฉันก็คือต้องได้ทั้งหมดดีที่สุดเป็นลำดับหนึ่ง คือในความเป็นพื้นฐานแบบนี้สำหรับคนที่เป็นลูกคนเดียวหรือว่าลูกคนเล็กอันนี้ก็ไม่ได้ว่านะคะแต่อาจจะมองแบบภาพกว้างๆเนี่ยมันจะมีวิธีการ หลายๆอย่างซึ่งพอเราอาจจะเวลาเราอยู่กับครอบครัวมันอาจจะเป็นอย่างนั้นได้ไงคะบางทีพี่น้องอาจจะยอมเรา หรือพ่อแม่อาจจะตามใจเรา ถ้าเป็นลูกคนเดียวนะคะแต่ว่าถ้าเราต้องใช้ชีวิตในสังคม ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อน กับ ในวัยทำงาน นะคะคือความไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันต้องมีวิธีการจัดการนะคะเพื่อให้หลายๆเรื่อง หลายๆอย่างมันสามารถ แต่ละวันน่ะแต่ละมื้อแต่ละเดย์สามารถผ่านไปได้โดยที่ คือเราก็ไม่ได้เครียดจนเกินไปนะคะไม่ได้ปวดหัวแล้วก็โฟกัสอยู่กับสิ่งนั้นจนไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นะคะ วันนี้ที่ดิฉันบอกว่าจะเป็นการ พูดถึงในเรื่องของการรับมือกับความไม่ได้ดั่งใจ หลายต่อหลายครั้งมักจะมีคำถามนะคะตัวดิฉันเองมักจะมีคำถามกับลุงยุ้ยว่า ลุงคะทำไมแต่ละคนเขาถึงมี นิสัยทัศนคติ ที่มันแตกต่างกันในการแสดงออก นะคะเรื่องบางเรื่องเรื่องเดียวกันเลยค่ะ บางคนมองเป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วมอง ข้ามหรือว่าผ่านไปได้แต่สำหรับบางคน ทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะคะหรือมันกระทบกับความรู้สึกในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ หรือการแสดงออกในพฤติกรรมที่ก้าวร้าว ลุงยุ้ยบอกว่า เพราะว่าแต่ละคนนะคะมันมีพื้นฐานที่ไม่เหมือนกันเริ่มตั้งแต่ครอบครัวถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะคุณผู้ฟังเนื่องจากแต่ละครอบครัวเนี่ย มันมีพื้นฐานอย่างเช่นบางครอบครัว พ่อแม่อาจจะใช้ความรุนแรงใช้คำพูดซึ่งมัน สมัยพ่อขุน <laughs> ก็ไม่ได้ผิดนะคะเพราะว่าดิฉันก็เด็กต่างจังหวัดเนาะดิฉันก็สังคมชาวบ้านเหมือนกันมันอาจจะมี คำพูดพ่อขุนมันอาจจะมีพูดคำด่าคำ เอ็งข้าพาโวยหรือปะทะกันด้วยอารมณ์ที่รุนแรงก็เป็นตามวิถีของแต่ละบุคคลแต่คนนี้ค่ะคนในครอบครัวอย่างเช่นลูก ที่เขาเติบโตมาจาก ครอบครัวแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีอะไรมากระทบกับอารมณ์เขาอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะตอบโต้ด้วยคำพูดที่รุนแรง อาจจะแสดงความก้าวร้าวอาจจะขว้างปาสิ่งของนะคะเพราะว่าอาจจะเห็นพฤติกรรมแบบนี้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กซึ่งจริงๆเขาอาจจะแสดงออกกับเพื่อนหรือในช่วงของวัยรุ่นซึ่งช่วงนี้อารมณ์อาจจะ พลุ่งพล่านนะคะแต่นั่นก็หมายความว่ามันไม่ใช่แค่ พฤติกรรมของพ่อแม่หรือว่าการเลี้ยงดูคือตัวเด็กเอง เราก็ไม่ได้ฟันธงนะคะคุณผู้ฟังว่าบางทีตัวเด็กเองเนี่ยโตมาจากครอบครัวแบบนี้แต่เขาก็มีพฤติกรรมซึ่งไม่ได้เป็นแบบครอบครัวก็มีค่ะมันขึ้นอยู่กับ สังคมความคิด สิ่งแวดล้อมเขาเรียกอะไรในมุมอื่นนะคะที่เขาเป็น บางทีเขาอาจจะเห็นพฤติกรรมของพ่อกับแม่แล้วเขาอาจจะไม่ได้ชอบอะค่ะ แล้วเขาอาจจะบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ฉันจะไม่ทำแบบนี้ฉันจะไม่มีพฤติกรรมแบบนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ background ของแต่ละคนนะคะคราวนี้ในส่วนของ background ไปแล้ว พอเติบโตขึ้นมาค่ะมันสามารถขัดเกลาได้นะคะคุณผู้ฟังซึ่งบางทีอาจจะมาครอบครัวแบบนี้อาจจะมีอารมณ์รุนแรงแบบนี้แต่ พออยู่กับ เพื่อนๆที่เราต้องเรียนหนังสือนะคะอาจจะได้รับการขัดเกลาจากคุณครูไม่ว่าอาจจะแสดงพฤติกรรมแบบนี้กับเพื่อนแล้วคุณครูอาจจะบอกว่ามันไม่ใช่พฤติกรรมที่เหมาะสม มันไม่ใช่พฤติกรรมที่ควรทำ คืออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราอาจจะมองว่า เด็กๆเด็กๆเขาอาจจะ ทำแล้วน่ารักถ้าเราโฟกัสไปที่เด็ก 2-3 ขวบคุณผู้ฟังเราก็จะเห็นว่าเวลาเขาไม่ได้เขาก็ปาของ เขาก็เถียงเขาก็พูดไม่ชัดอาจจะเป็นด้วยอารมณ์ด้วยที่เขายังไม่รู้แต่พอโตมาอย่างเงี้ยเขาอาจจะกลายเป็นอีกคนนึงนะคะหลังจากเข้าโรงเรียนหลังจากถูกขัดเกลาหลังจากแสดงออกพฤติกรรมแบบนี้แล้วคุณครูตำหนิเพื่อนไม่รักหรือพ่อแม่อาจจะช่วยขัดเกลาอย่างเงี้ยนะคะมันก็ อย่างที่บอกว่าเด็กเหมือนผ้าขาวเนาะพอเติบโตขึ้นเรื่อยๆเขาจะมี วิธีรับมือกับความที่ไม่ได้ดั่งใจ คราวนี้ในแต่ละช่วงวัยคุณผู้ฟัง เราก็ต้องยอมรับนะคะว่ามันมีวิธีจัดการกับความไม่ได้ดั่งใจที่มันแตกต่างกัน ถ้าในวัยเด็ก ดิฉันก็บอกมาแล้วว่าเนอร์เซอรี่3 ขวบ4 ขวบ คือเขาไม่ได้มีอะไรนะคะ คิดแบบมีหลักการและเหตุผลเนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้ถึงในวัยของเขาเขาคิดยังไงเขาทำอะไรเขาก็แสดงออกแต่พอในช่วงของวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เหมือนกันค่ะเขาจะมีพฤติกรรมในการแสดงออก ที่ ไม่ได้ดั่งใจของเขาถ้าเป็นเด็กผู้ชายอะค่ะก็อาจจะอารมณ์รุนแรงนิดนึงเราก็จะเห็นการชกต่อยบางทีที่เห็นข่าวบ่อยๆแค่ขับรถปาดหน้าหรืออะไรก็ยิงกันก็ต่อยกันเสียชีวิตได้นะคะอันนี้มันก็เป็นช่วงวัยของฮอร์โมนสำหรับวัยรุ่นประกอบกับสิ่งแวดล้อมอีกอย่างหนึ่งที่ฉันบอกก็คือสื่อค่ะ สื่อโซเชียลต่างๆเนาะซึ่งมันค่อนข้างชัด ว่ามันสังคมมันมีความรุนแรงแล้วเด็กเขาก็ชอบเลียนแบบประกอบกับมันสามารถซื้อ ซื้อทุกอย่างได้อะค่ะ อย่างเช่นพวกไอ้ปืนบีบีกันหรือใดๆที่มันสั่งซื้อได้ทุกอย่างอะ แล้วสังคมของเขาในวัยรุ่นนะคะมันมีความคึกคะนอง มันก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับสังคม มีพฤติกรรมแบบรุนแรง ในความไม่ได้ดั่งใจกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขานะคะ แต่ว่าที่วัยทำงาน วัยนี้มันอาจจะเป็นวัยหนึ่งซึ่ง รับมือกับความไม่ได้ดั่งใจได้ในระดับหนึ่ง แต่ดิฉันก็ไม่ได้ฟันธงว่ามันจะเป็นกับทุกคนนะคะ เพราะว่านิสัยอะค่ะ เรามักจะคุยเกี่ยวกับวุฒิภาวะทางอารมณ์อารมณ์โกรธ ลุงยุ้ยก็บอกว่านิสัยอะบางทีมันก็เป็นอะไรที่มันติดตัว มาเหมือนกัน มันอาจจะเปลี่ยนยาก อายุ อาจจะไม่ใช่เหตุผลว่าพออายุมากขึ้นแล้ว พฤติกรรมหรือการแสดงออก มันอาจจะ น้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนในการปรับเปลี่ยนแนวคิดและก็ความคิด แนวคิด แล้วก็พฤติกรรมนะคะ มากกว่า คราวนี้ในวัยทำงานเนี่ย มันทำให้สิ่งแวดล้อมและผู้คนรอบข้างด้วยความซึ่ง มันร้อยพ่อพันแม่ดิฉันพูดคำนี้มาตลอด เพราะว่าในวัยทำงานนะคะมันต้องทำงานกับคนหลายเจเนอเรชันวัยรุ่นก็มีวัยเราก็มีค่ะ วัยของ เขาเรียกอะไรอะมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงวัยจะเกษียณก็มีแน่นอนความคิดทุกอย่างมันแตกต่างกัน บางทีเขาอาจจะแสดงพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมกับเรา คราวนี้มันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะแสดงพฤติกรรมแบบนั้นกลับไปไหม หรือเราจะมีวิธีการรับมืออย่างไร ยกตัวอย่างอ่ะดิฉันก็เหมือนกัน ดิฉันก็รู้สึกว่าตัวดิฉันเองเป็นลูกคนเดียวเนาะ ในความเป็นลูกคนเดียวน่ะมันมีความเอาแต่ใจ มันมีความเอาแต่ใจส่วนหนึ่งแหละ แต่พฤติกรรมทั้งหมดนี้จะเกิดกับครอบครัว ก็คือเกิดกับพ่อกับแม่ แต่พอเป็นในวัยทำงาน <laughs> ดิฉันก็จะรู้สึกว่าทำไมเราถึงอดทนได้มากขนาดนี้ แล้วมันทำให้เราสะท้อนความคิดแบบนี้ค่ะ มันอาจจะด้วยวุฒิภาวะ ด้วย หลายๆอย่าง ด้วยเป้าหมายในการทำงาน ด้วยภารกิจ ด้วยการสื่อสาร ด้วยการต้องประสานงานกับหลายๆคน หลายๆอย่างมันสั่งสมให้เรามีความอดทน และแสดงออกหรือควบคุมพฤติกรรมได้นะคะ แต่ในมุมที่เป็นกับพ่อกับแม่ บางทีมันเวลาไม่ได้ดั่งใจเราก็ยังมีความ เขาเรียกอะไรเอาแต่ใจตัวเองอยู่ แต่พอมันอยู่ในสังคมดิฉันก็ปรับตัวได้นะคะ จนบางทีก็แอบสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงอดทนได้มากขนาดนี้ จนกลับไปคิดว่าทำไมกับคนอื่นในเรื่องของการทำงานเราอดทนได้ แล้วทำไมกับครอบครัวเนี่ย บางทีมันก็ต้อง อาศัยความอดทนหมายถึงว่าคนเรามันอาจจะมีสอง section อย่างเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่พฤติกรรมในการแสดงออกของแต่ละคนนะคะ จากที่พูดมาทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กับคุณผู้ฟัง แล้วเบรก2เรามาฟังกันว่า เอ๊ะ มันจะมี วิธี รับมือกับความไม่ได้ดั่งใจแบบง่ายๆอะค่ะ มันสามารถทำได้อย่างไรบ้าง พักสักครู่ค่ะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เราพูดถึงวิธี นะคะ รับมือกับความไม่ได้ดั่งใจนะคะ คือ ดิฉันก็จะบอกว่าดิฉันเองละกัน มีวิธีการรับมือกับความไม่ได้ดั่งใจโดยการ <laughs> หายใจเข้าลึกๆ นับ1ถึง10กับทุกเรื่องนะคะ นับ1ถึง10นับ1ถึง100หมายถึงว่าเวลาที่มันมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเข้ามาในชีวิต ก็อาจจะต้อง อดทน หมายถึงว่าทุกเรื่องมันอาจจะในเรื่องของการเลี้ยงดูอบรมมาด้วยอย่างเบรกแรกที่เราคุยกันอย่างเงี้ยดิฉันอาจจะอยู่ในมุมซึ่งแม่อาจจะสอนตั้งแต่เด็กว่า ให้อดทนก่อน บางทีก็แอบถามแม่ตอนเด็กเหมือนกันว่าโอเคหนูอดทนแล้วนะหนูว่าหนูอดทนมากแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ก็จะบอกว่าหนูอดทนได้มากกว่านี้อีกในบางมุมในบางเรื่องที่เข้ามากระทบ กับตัวเราหรือกระทบกับจิตใจแล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้นะคะ ดิฉันก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ที่เวลาดิฉันรับมือกับความไม่ได้ดั่งใจของดิฉันบางทีดิฉันก็ จะนับ1ถึง10นิ่งนะคะนิ่งแล้วก็นับ1ถึง10 10ไม่ไหวก็50 60 70 80ก็ยิ้มแบบฝืนๆแล้วถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ส่วนใหญ่ก็จะขอตัวแล้วก็เดินออก ก็คือในความที่ หลีกเลี่ยงกับความที่ไม่ได้อยากปะทะนะคะก็เป็นวิธีที่จัดการแต่ถามว่าเครียดไหมก็เครียดแต่ถ้าหลุดออกจากภาวะตรงนั้น แล้วก็ไป หมายถึงว่าถ้าหลุดจากสถานการณ์ตรงนั้นมันก็จะรู้สึกดีขึ้นค่ะ ไอ้ความที่ออกไปจากตรงนั้นไอ้ความที่นับ10นับ20จนนับถึง100สิ่งที่มันโฟกัสก็คือสตินะ ให้เรามีสติให้เราได้คิดก่อนที่จะ ไอ้ความไม่ได้ดั่งใจนั้นนะคะก่อนที่จะแสดงพฤติกรรมหรือ พูดอะไรออกไปนะคะอันนี้คือของดิฉันเองนะดิฉันมาแชร์แต่คราวนี้ดิฉันก็มีทางจิตวิทยาคุณผู้ฟังที่เขาบอกว่ามันมีวิธีรับมือกับความไม่ได้ดั่งใจอยู่นะคะข้อแรกเขาบอกว่าให้ยอมรับความรู้สึกของตัวเองค่ะ คือ การรับรู้และยอมรับความรู้สึกที่เกิดขึ้นน่ะว่าตอนนี้เรามันไม่โอเคนะ มันไม่ได้เป็น อย่างที่เราตั้งใจหรือมันไม่ใช่อ่ะเขาบอกว่าต้องรับรู้นะคะแล้วก็ยอมรับกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นอันนั้นถือว่าเป็นก้าวแรกในการจัดการกับความไม่ได้ดังใจนะคะการตระหนักรู้ ว่าความรู้สึกหงุดหงิดหรือผิดหวังอ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละคือมันไม่มีใครได้ อะไรดั่งใจไปหมดทุกอย่างนะคะ คือแต่ละคนแต่ละความคิดอะค่ะมันก็ไม่ตรงกันอะเพราะฉะนั้นการรู้และยอมรับ ความรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะคือถ้าเรายอมรับได้อะมันจะช่วยทำให้เรา ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นนะคะ ข้อแรกไปละ ข้อที่2เขาบอกว่าให้หายใจลึกๆ <laughs> แสดงว่าวิธีที่ดิฉันเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนั้นใช้ได้ คือหายใจลึกๆ สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ มันเป็นการพักสมองค่ะ ทางจิตวิทยานะ แล้วก็เมื่อเรารู้สึกว่าเรา ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ อย่างเช่น มันไม่ได้ดั่งใจ มันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย กับการที่เราสูดหายใจ ลึกๆ ควบคุมอารมณ์อยู่อ่ะ มันทำให้เรา ได้หยุดพักนะคะ การหายใจลึกๆจะช่วยให้เราลดความตึงเครียด แล้วก็มีสมาธิในการคิดหาทางออกได้มากขึ้น คือของดิฉันเนี่ยพยายามเรียกสติอะนะ พยายามควบคุมสติอยู่ ก็จริงๆมันการหายใจลึกๆมันทำให้เราพักสมอง แล้วก็มีสตินั่นแหละ นะคะ อีกหนึ่งข้อ เขาบอกว่า เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนมุมมองหมายความว่า ลองคิดในมุมใหม่ๆค่ะ ว่าความไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันอาจจะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราได้เรียนรู้หรือการเติบโตขึ้น เช่น หากแผนงานที่เราเสนอไปเราตั้งใจน่ะ มันไม่ได้ผล เขาไม่ซื้ออะ เขาคอมเมนต์ข้อผิดพลาดอะไรเต็มไปหมดเนี่ย อาจจะมองว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่เป็นวิธีที่จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นปัญหา แล้วแก้ไขแผนงานนั้นๆ ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะคะ คือแน่นอน เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยน ความคิดเนี่ย อารมณ์มันเปลี่ยนแน่นอนนะคะ คือกว่าจะเปลี่ยนมุมมองได้บางทีมันก็อาจจะต้อง กลับไปที่ข้อแรกก่อน ยอมรับความรู้สึกก่อนว่าทุกอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเราหรอก ต่อให้เราทำเต็มที่ขนาดไหนนะคะ หรืออาจจะต้องผ่านการหายใจลึกๆ เพื่อที่จะเรียกสติแล้วก็พักสมองคิดหาทางออกนะคะ พอเราเปลี่ยนมุมมองได้อีกหนึ่งหัวข้อที่อยากจะทำก็คือ เราลองหาทางออกที่มันสร้างสรรค์ดูไหมคะคุณผู้ฟัง คือแทนที่จะมุ่งไปที่เฮ้ยทำไมไม่ได้ดั่งใจทำไมไม่เป็นไปตามแผนทำไมเขา ไม่ได้เห็นความสำคัญของเรา ลองค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างสร้างสรรค์ อย่างเช่นเราอาจจะคิดหาทางเลือกใหม่ๆนะคะ ก็จะช่วยให้เราสามารถเปลี่ยนสถานการณ์เป็นเชิงบวกได้นะคะ บางทีเขาก็ตลกนะ อะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจแบบนี้ ก็หาทางออกคิดแบบตลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยให้ เรารับมือกับสิ่งที่เราไม่ได้ดั่งใจกับทุกๆเรื่องในชีวิตได้นะคะ คืออย่างเช่นเอาเรื่องกินก็เหมือนกันดิฉันจะบอก อย่างเช่นสั่งผัดกะเพราหมูสับไปอะง่ายๆ เพื่อนจานเป็นกะเพราหมูชิ้นอย่างเงี้ย แล้วพอเรากินเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเราสั่งกะเพราหมูสับไปเราไม่ชอบกินหมูชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรากินหมูชิ้นในมุมเนี่ยเฮ้ยหมูชิ้นมันก็อร่อยนะมันก็น้อย มันทำให้เราลดน้ำหนักได้บางทีหมูสับมันจะมีมันหมูปนมาด้วย คือกินมื้อนี้ก็ไม่เป็นไรหรอก ช่วยควบคุมน้ำหนักลดคอเลสเตอรอลอะไรก็ได้อะค่ะ ที่มันทำให้เราคิดและสบายใจ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการรับมืออีกอย่างหนึ่งนะคะเอาวิธีการสุดท้ายคุณผู้ฟัง ดิฉันจะบอกว่าพูดคุยและแบ่งปันความรู้สึกค่ะ เพราะว่าการพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ ต้องเป็นคนที่เราไว้ใจได้นะคะ จะสามารถช่วยลดความเครียดและหาทางออกได้ค่ะ เพราะว่าไอ้การที่เมาท์มอยอะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย การเมาท์มอยกันเนี่ย หรือการแบ่งปันความรู้สึกกับคนใกล้ชิด หรือกับเพื่อนร่วมงานอะที่มันไม่ได้มีผลกระทบหรืออะไรนะคะ จะทำให้เรารู้สึกได้รับการสนับสนุน แล้วก็ ไม่ต้องเผชิญปัญหาอยู่คนเดียว ก็คือการแชร์กันอะไรอย่างเงี้ย อย่างดิฉันก็จะบอกว่าบางทีก็อาจจะต้องหาคนที่มัน ไว้ใจได้ เพราะว่าเดี๋ยวไปแชร์แล้วไปเมาส์ต่อก็อาจจะต้องปวดหัว กับเรื่องที่เราคุยเราก็แชร์นะคะ คือในบางมุมอะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเนี่ย ถ้ามันคุยกันต่อหน้าได้ หมายถึงว่าแชร์กันหลักการและเหตุผลยอมรับความคิดเห็นกัน ในมุมนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ในบางมุมที่ต่อหน้าเราก็ทำเป็นเงียบอะไรอย่างเงี้ย แต่ลับหลังก็เอาไปคุยกับคนอื่นที่ดิฉันบอกแบ่งปันความรู้สึกอย่างเงี้ย ไปเล่าถึงหูคนนั้นคนนั้นมาเล่าคนนี้ กลายเป็นประเด็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ถูกต้อง การแบ่งปันความรู้สึกเราอาจจะไปคุยกับเพื่อนที่นอกสถานที่ทำงานเนาะ ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกัน ไประบายกับเพื่อนที่อยู่ กับอยู่ต่างเจนต่างหน่วยงานเพื่อนสมัยในที่แชร์กัน หรือกับครอบครัว กับที่บ้านกับสามี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้ความที่มันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ เราก็มีวิธีการรับมือที่เหมาะสม แล้วเราก็ไม่เครียด นะคะ พอเราไม่เครียดเนี่ย มันก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ ก็ลองเอาวิธีที่ดิฉันแนะนำในวันนี้ไปใช้ดูนะคะ เวลาที่มันมีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเนี่ย อันดับแรกดิฉันทวนให้อีกที ยอมรับความรู้สึกของตัวเองก่อนว่ามัน ไม่โอเค มันไม่ได้นะคะ แล้วก็ ต้องบอกกับตัวเองต่อว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา นะคะ ก็ที่มันจะต้องเป็นแบบนี้มันไม่มีใครเห็นด้วยกับเราทั้งหมดหรอก หายใจเข้าลึกๆ เพื่อเรียกสติแล้วก็พักสมอง ลองเปลี่ยนมุมมองดูค่ะ เพราะว่าบางทีไอ้สิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ดี แต่ว่าถ้าคนนู้นคนนี้มาบอกเราก็อาจจะได้พัฒนาและเรียนรู้วิธีที่ดีกว่า เพื่อแก้ปัญหานั้นๆในอนาคตได้ ลองหาทางออกที่มันสร้างสรรค์นะคะ ไม่ใช่ไปแสดงพฤติกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเชิงลบนะ แล้วสุดท้ายถ้ามันอัดอั้นตันใจไม่อยากเครียดก็ลองพูดคุยแบ่งปันกับคนที่เราไว้ใจได้ดูนะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับดิฉันได้ใหม่ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันธีรวดียิ่งมีลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล